ได้เป็นนางเอกช่องสามต้องทำตัวยังไงล่ะคะ อืม มันผู้ใดที่เฮ็ดให้น้องร้องไห้ ยามมันตายสิกลายเป็นสัมภเวสี อืม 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 ที่นี่สูงจัง คนข้างล่างตัวเล็กนิดเดียว ทุกอย่างมันเล็กนิดเดียว ได้เป็นนางเอกช่องสามต้องทำตัวยังไงล่ะคะ อืม Fierce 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 ไหม เป็นคน fierce เอาละเป็นคน fierce นะ Fierce ขอน้ำหน่อยค่ะ ขอน้ำหน่อยค่ะ ขอน้ำนางเอกหน่อยค่ะ หิวน้ำค่ะ หยิบเอง ขอบคุณมากค่ะที่หยิบน้ำมาให้ สดชื่น กินน้ำแล้วสดชื่น ปากสดชื่น เป็นดารานางเอกปากซีดไม่ได้นะ เราต้องเติมลิปหน่อยละ มันมีสีให้เลือกเยอะมากเลย เลือกไม่ถูกก็ เลือกไม่ถูกเลยอะ เอาสีนี้แล้วกัน สวย สวยมาก ทาลิปก็สวยอะปากเหมือนกินน้ำมาเป็นสิบลิตร โอ้ยสวยฉ่ำมองปากสวยมากค่ะ จริตสวยเหมือนวอนยอง <laughs> อยากได้ความมันใช่ไหม สวยสนุกมัน อืม ปากชม อ่า วู้